สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มถึงทัพกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ทั้งเรื่องของการเสริมทัพ การดันดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แล้วก็มาอัปเดตนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บกันหน่อยว่าพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ช่วงแรกครับช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆ และช่วงปีใหม่จะมีของรางวัลมาแจกฉลอง 20,000 sub ติดตามกันให้ดีๆนะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า คลิปนี้คุยจัดเต็มถึงทัพกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจกันเยอะจริงๆ ในช่วงนี้ ล่าสุดทางเมืองทองนะครับ ได้มีการปรับทัพในช่วงเลกที่ 2 เป็นที่เรียบร้อย ด้วยการดันเยาวชนนะครับที่ปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทีมอุดรธานี FC ในศึกไทยลีก 2 มาร่วมทัพทีมชุดใหญ่ได้มาฝึกซ้อม และลุ้นลงเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ โดยนักเตะที่ดึงกลับมาเล่นเนี่ยก็จะมีเสียนาสุทธิศักดิ์บุญทวีเทพวงศ์นะครับพิทักษ์ชัยลิ้มรักษาแล้วก็มารุตบุตรรัก นอกจากนี้นะครับยังให้โอกาสแข้งเยาวชนจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับรุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่ด้วย ก็จะมีภูริพัฒน์แล้วก็วุฒิชัยบุญรักษานะครับ เรียกได้ว่าเป็นการทำให้ขนาดทีมของเมืองทองใหญ่ขึ้น ไปดูในเรื่องของโปรไฟล์ของนักเตะที่ดึงกลับมากันหน่อย บุญทวีเทพวงศ์เนี่ยเล่นแบ็คขวานะครับอายุ 24 ปี มารุตบุตรรักเล่นแบ็คซ้ายนะครับอายุ 22 ปี พิทักษ์ชัยลิ้มรักษาแบ็กซ้ายอายุ 23 ปีคนนี้น่าจับตามองครับ เป็นนักเตะพรสวรรค์สูงมากๆ ผมติดตามเขาตั้งแต่ฟุตบอลนักเรียนเนี่ย คนนี้มีของ เช่นเดียวกับศรีหนาถสุทธิศักดิ์ครับกองหน้าอายุ 23 ปี คนนี้เนี่ยในสมัยฟุตบอลนักเรียนรายการต่างๆ นี่เป็นดาวซัลโวจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าแข็งแกร่ง เป็นนักเตะที่รูปร่างค่อนข้างแน่น กล้ามขาในใหญ่มาก เคยติดทีมชาติไทยชุด U19 ที่ตอนโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลทำทีมด้วย แต่พอมาเล่นฟุตบอลอาชีพเนี่ยเสียหน้าเจอการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งทำให้ไปไม่สุดสักทีนะครับ แต่การได้รับโอกาสกลับมาอยู่ในเมืองทองครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ต้องพยายามเต็มที่เพื่อไขว่คว้าโอกาสนั้นให้ได้นะครับ ส่วนอีก 2 คนที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยก็จะมีวุฒิชัยบุรักษานะครับ อันนี้ตำแหน่งมิดฟิลด์อายุ 18 ปี แล้วก็อีกหนึ่งคนคือภูริพัฒน์เป็นผู้รักษาประตูอายุ 17 ปีครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะก็อย่างที่ทราบว่าเมืองทองในฤดูกาลนี้กับนโยบายนะครับผลักดันนักเตะเยาวชนของทีมให้เล่นบนลีกสูงสุดให้ได้ ในเลก 2 ก็จะได้เห็นนักเตะเหล่านี้มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองหรือมีสิทธิ์ลงเล่นในหลายๆเกมก็ติดตามให้ดีซึ่ง นักเตะที่กลับมาจากอุดรธานีพวกนี้เนี่ยมีของหมดทุกคนนะครับและทักษะความสามารถค่อนข้างดีเดี๋ยวรอติดตามกันว่าพวกเขาจะซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปจะทำให้ขนาดทีมของเมืองทองในช่วงเลกที่ 2 มีตัวเลือกมากขึ้น ด้านมาริโอ ยูรอฟสกี้กันหน่อยครับเฮดโค้ชของ SCG เมืองทองนะก็ได้กล่าวถึงการที่ทีมเนี่ยดันเยาวชนขึ้นมาเป็นกำลังเสริมในทีมชุดใหญ่ มาริโอบอกว่าดีใจที่ได้เห็นเด็กที่อยู่กับในอะคาเดมี่ของเมืองทองเติบโตขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพส่วนผู้เล่นจากอุดรธานีเนี่ยก็เป็นนักเตะของทีมที่มีอยู่แล้วพวกเขาทำผลงานได้ดีในเลกแรกก็อยากให้โอกาสได้เติบโตและพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นกำลังสำคัญต่อไปของเมืองทองในอนาคตนะครับตอนนี้เนี่ยผมชอบมาริโอ ยูรอฟสกี้มากจริงๆครับเขาเป็นโค้ชที่ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆเยอะมากทั้งการหาข้อมูลคู่ต่อสู้ดูเทปการแข่งขันเพื่อที่จะมองจุดอ่อนและจะทำให้เมืองทองไปโจมตีแล้วก็เก็บ3แต้มหรือชนะให้ได้นะครับรวมไปถึงในช่วงการฝึกซ้อมเนี่ยมาริโอ ยูรอฟสกี้นะครับมักจะลงไปร่วมซ้อมกับนักเตะด้วยตัวเองเรียกได้ว่าสอนแบบเข้าถึงตัวต่อตัวกับนักเตะเลยนะครับและเห็นจากภาพการฝึกซ้อมจะได้ชัดว่ามาริโอ ยูรอฟสกี้เขาทุ่มเทมากจริงๆและมีสมาธิแบบสุดๆมาริโอเนี่ยเหมือนไม่ใช่โค้ชนะครับแต่เป็นเหมือนรุ่นพี่ที่คอยแนะนำสิ่งต่างๆเพื่อให้รุ่นน้องเนี่ยเดินไปในทิศทางที่ดีและทรงตอนนี้ของเมืองทองก็ต้องยอมรับว่ามาริโอ ยูรอฟสกี้ทำได้ดีขึ้นจริงๆนะครับก็ให้เวลามาริโอ ยูรอฟสกี้เยอะๆผมเชื่อว่าเมืองทองอนาคตไกลแน่นอนนะก็ติดตามให้ดีนอกจากนี้ไปอัปเดตในส่วนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บกันหน่อยล่าสุดเมืองทองมีข่าวดีนะครับวิลเลียน พอปครับตัวรุกชาวบราซิลตัวเก่งของทีมที่เจ็บมาตั้งแต่เกมที่เสมอโคราชแล้วก็หายไปร่วม1เดือนนะครับล่าสุดป๊อปเนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะครับจะทำให้แนวรุกของเมืองทองเนี่ยมีตัวเลือกและมีมิติมากขึ้นเพราะพร้อมเนี่ยเพิ่งที่จะมาโชว์ฟอร์มได้ดีในยุคของมาริโอ ยูรอฟสกี้นะในเลกแรกเนี่ยเขาทำไป4ประตู2แอสซิสต์ก่อนจะเจออาการบาดเจ็บเล่นงานจะทำให้คู่ต่อสู้ที่จะเจอกับเมืองทองเนี่ยก็ต้องกลัวมากขึ้นเพราะพอกลับมาและมีพิชาอีกมีสารกัญญาโรจน์ที่กำลังมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับเห็นจากภาพฝึกซ้อมเนี่ยเขาค่อนข้างกลับมาสมบูรณ์นะขณะที่ในตำแหน่งกองหลังกันหน่อย ตอนนี้มาโคบาลินี่กับชาติชายแสงดาวเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วและน่าจะพร้อมลงเล่นในเกมที่จะเจอกับทูแบงคอกนะครับในวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกาส่วนอีก 2 คนที่ยังไม่มาก็เป็นในส่วนของลูคัสโฮชาแล้วก็สลิงคานพรหมสุภะต้องใช้เวลาหน่อยน่าจะกลับมาได้หลังจากปีใหม่ซึ่งหลังปีใหม่เนี่ยเมืองทองนักเตะที่เจ็บจะกลับมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข่าวดีแต่ ในตอนนี้ช่วง ท้ายเดือนธันวาคมต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนในนัดที่เจอทูแบงคอกนะครับก็ไปว่ากันใหม่เลยคือปีใหม่บรรดานักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหนักๆของ SCG เมืองทองครับ ส่วนในเรื่องของการเสริมทัพนะครับอย่างที่ทราบว่าช่วงหลัง SCG เมืองทองเนี่ยมีข่าวกับ 2 นักเตะอาเซียนดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับทั้งวิเซนต์ ดิอาโนอันนี้เป็นกองหลังวัย 23 ปีเป็นดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ชุด U19 จนถึงชุด U22 แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือฮาวิกาโยโซนะครับอันนี้เป็นตัวรุกกราบซ้ายที่เล่นแบ็กซ้ายได้ก็มีข่าวมาค่อนข้างนานนะครับถึงตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะแล้วก็น่าจะเดินทางมาถึงเมืองไทยและกักตัวเสร็จก็น่าจะลงซ้อมกับเมืองทองคือในช่วงนู้นเลยต้นเดือนมกราคมนะครับและผมบอกก่อนว่า2คนนี้ที่มาเนี่ย จะไม่ได้มาเป็นแบบนักเตะตัวหลักเลยนะครับเขาจะมาในส่วนของทดสอบเรื่องต่างๆว่าดีแค่ไหนและพร้อมที่จะลงเล่นฟุตบอลไทยลีกได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยยังคงเป็นดาวรุ่งนะครับเพียงแค่สกอตต์คูเปอร์เนี่ยนำเสนอมาและ ด้วยความที่สกอตต์คูเปอร์เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ปั้นนักเตะดาวรุ่งของฟิลิปปินส์ขึ้นสู่ชุดใหญ่เยอะมากๆก็น่าจับตามอง2คนนี้แต่ต้องให้เวลาทั้ง2คนนะครับจะเอามาปุ๊บและลงเล่นได้เลยเนี่ยอันนี้คงยากเพราะทั้งคู่เนี่ยไม่เหมือนฟิลิปปินส์คนอื่นไม่เหมือนฟิลิปปินส์แบบไดซึเกะซาโตะไม่เหมือนฟิลิปปินส์แบบฮาเวียร์ปาตินโยหรือเจสซี่เคเลนอะไรพวกนี้ที่พร้อมใช้งานนะครับแต่นี่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เพราะฉะนั้นก็รอดูอีกหนึ่งทีนะครับขณะที่เรื่องของข่าวลือเกี่ยวกับกองหลังที่เมืองทองสนใจดึงตัวมาเสริมทัพในช่วงเลกที่2นะครับเพราะว่าตอนนี้เมืองทองเนี่ยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานกองหลังแทบจะไม่มีเซนเตอร์แบ็กให้ใช้งานนะครับตัวหลักอย่างโฮชาเจ็บ วัฒนาภายนุ่มที่เล่นตำแหน่งนี้ได้ก็เจอการบาดเจ็บเล่นงานอีกทำให้ตอนนี้กองหลังเมืองทองเนี่ยเหลือเพียงแต่พวกดาวรุ่งถ้าใช้นักเตะเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดบ่อยถ้าเกิดไม่มีตัวเก๋ามาประคองนะครับล่าสุดก็มีข่าวว่าเมืองทองเนี่ยเตรียมที่จะได้นักเตะหนึ่งคนก็คือแฟตสลาวุธนะครับคนนี้ก็เป็นอดีตกองหลังของทีมแหละวัย 29 ปี ซึ่งปัจจุบันสลาวุธเนี่ยอยู่กับการท่าเรือแต่ทว่าไม่ได้ลงสนามเลยนะครับตั้งแต่ย้ายมาจากปราการ ไปราชบุรีแล้วก็มาท่าเรือ ซึ่งเมืองทองก็สนใจและพร้อมจะยืมตัวมานะครับซึ่งการยืมสราวุธมาเนี่ย อาจจะไม่ได้ใช้เขามาเป็นตัวหลักหรืออะไรต่างๆแต่อาจจะมาประคองและเป็นอะไหล่ชิ้นดีให้กับบรรดาเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวไทยถ้าเกิดเจอการบาดเจ็บเล่นงานนะครับทั้งบาวลีนี่ชาติชายซึ่งสราวุธโหประสบการณ์ในศึกฟุตบอลไทยลีกมีมากมายนะครับตอนเขาอยู่เมืองทองเนี่ยไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็น 11 ตัวจริงได้ก็ถูกปล่อยยืมไปอยู่กับเทโรพัทยาแล้วก็สมุทรปราการนะครับสูง 185 เซนติเมตรอารมณ์แบบชาติชายแสงดาวเลยนะครับคนนี้เป็นไปได้สูงจริงๆเพราะอยู่ท่าเรือแทบไม่ได้ลงเล่นและโอกาสลงเล่นน้อยจริงๆนะครับก็เอาคนนี้มาน่าจะมาเสริมเพราะว่าเมืองทองในฤดูกาลนี้ผมบอกเลยว่าเซนเตอร์แบ็กชาวไทย3คนทั้งชาติชายสลิงคานและมาโคบาลินีถ้าเกิดมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์เขาจะได้รับโอกาสลงเล่นเต็มที่แน่นอนตามนโยบายครับคือการดันดาวรุ่งเล่นให้ได้ในศึกฟุตบอลไทยลีกและช่วงหลังนักเตะเหล่านี้ก็เริ่มปรับได้ดีขึ้นนะครับส่วนสราวุธเนี่ยผมคิดว่าเอามาประคองเวลาโฮชาเจ็บวัฒนาภัยนุ่มเจ็บอย่างน้อยมีกองหลังตัวเก๋ายืนอยู่กับดาวรุ่งน่าจะดีกว่าใช้ดาวรุ่งยืนคู่กันเห็นได้ชัดพอดาวรุ่งยืนคู่กันเนี่ยมีเสียวตลอดนะสำหรับเมืองทองอันนี้ก็รอดูว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่แต่ถือว่าเป็นของดีนะเพราะสราวุธก็คุ้นเคยกับเมืองทองอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เขาไม่สามารถขึ้นเป็นชุดใหญ่ได้เท่านั้นการกลับมาครั้งนี้ก็น่าจะทำให้เมืองทองมีขนาดทีมที่ใหญ่ขึ้นและมีตัวเลือกให้กับมาริโอยูรอฟสกี้มากขึ้นนะแล้วก็มีคนถามมาในเรื่องของดีลไดซึเกะซาโตะกับตราด FC เป็นยังไงคือเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการ official แต่ก็เป็นตราดเนี่ยมาจีบซาโตะอยู่เพราะซาโตะ แน่นอนในช่วงหลังผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับวัฒนากรสวัสดิ์ละครเป็นที่เรียบร้อยเพราะสไตล์ของซาโตะดูไม่ค่อยเข้าระบบกับ เมืองทองในยุคของมาริโอและอีกอย่างซาโตะมีความผิดพลาดบ่อยซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าซาโตะเนี่ย ยอมรับในบทบาทเป็นตัวสำรองวัฒนากรได้ไหมถ้าไม่ได้อาจจะต้องไปอยู่กับตราดแต่ถ้าได้อาจอยู่กับทีมต่อไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามให้ดีแต่ผมคิดว่ามีโอกาสไปอยู่กับตราดค่อนข้างสูงสำหรับไดซึเกะซาโตะส่วนอีกหนึ่งคนคือกรวิทยาสานะครับที่มีข่าวกับตราด FC ล่าสุดนะครับกรวิทยาสายังซ้อมอยู่กับเมืองทองและ ยังคงอยู่ในแผนการทำทีมของ SCG เมืองทองในฤดูกาลนี้นะครับและโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็พร้อมให้โอกาสกรวิทยาสา ลงเล่นในช่วงเลกที่ 2 ก็มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่กับทีมต่ออาจจะไม่ได้ไปตราด FC แล้วนะครับก็ติดตามให้ดีแต่ทั้งนี้ยังไม่ Official อย่างเป็นทางการส่วนเรื่องของนักเตะใหม่ต่างๆของเมืองทองนะครับผมเชื่อว่าถ้ามีการเปิดตัวจะเปิดหลังปีใหม่ให้จับตาดู SCG เมืองทองให้ดีครับในช่วงหลังปีใหม่ผมคิดว่าน่าจะมีดีลที่ทำให้แฟนบอลชื่นใจพอสมควร นี่ก็เป็นเรื่องของ SCG เมืองทองที่มาอัปเดตกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยและอย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 30,000 ซับนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ